สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำข่อย ข่อยบ่มีหยังกินดอก มื้อนี้มากินหม่องเฮ็ดงาน ก็สิมีตำแตง ขนมจีน ไข่ดาว แล้วก็ไส้กรอกดอกหวา ส่วนอันนี้ <laughs> น้ำยำ แต่บ่มีผัก ผักสอกผักชีใส่ดอก สิเฮ็ดอัน สิยำหัวหมูนะ ได้หัวหมูมาต้มอยู่หม่องเฮ็ดงาน บ่ทันได้เดือดพี่น้อง ก็สิประมาณปานประมาณนี้ก็จะต้ม หัวหมูนี่มันก็สุกมาแล้วล่ะวะ แต่ก็สิต้มอีกจักหน่อยหนึ่ง เพราะบ่ดับกลิ่นมันเนาะ ก็จั่งสิเอาไป ก็เอาไปคลุกกับน้ำยำ บ่มีผักบ่มีหยังดอกเด้อพี่น้อง อยู่หม่องเฮ็ดงาน กินแบบง่ายๆล่ะ มื้อนี้คลิปก็บ่ได้ยาวดอก ก็สิเป็นคลิปสั้นๆ ให้เบิ่งกับข้าว กับข้าวเช้าเที่ยงมาอยู่นี่หมดเลยจ้ะ ตอนนี้ทางข่อยเป็นเวลา 11 โมงครึ่ง ข้าวเช้าข่อยกับข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ ได้แล้วเด้อพี่น้อง ก็สิคนให้มันเข้ากัน คนมือเดียวก็สิบ่อันนั้นดอกเนาะ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ มือหนึ่งก็สิคนหมู หูหมู เขาหั่นมาให้อย่างดี บ่มีผัก มันก็สิบ่มีสีสัน เฮ็ดหยังก็กินล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิมีผักเสี้ยนนำ ผักเสี้ยนที่ข่อยคั่นเด้อพี่น้อง กับปลาแดก แจ่วปลาแดกหน่อยเดียวดอกว่า นี่ล่ะกับข้าวมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณจ้า